สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่าน ผมนายสิทธิพันธ์ จันทร์งามขอรายงานผลการประเมินการปฏิบัติงานตามข้อตกลง PA ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานการสอนตำแหน่งครู ไม่มีวิทยาฐานะ ครับ ข้อมูลส่วนตัวผมเกิดวันที่ 13 พฤศจิกายน 2527 ที่อยู่บ้านเลขที่ 306 หมู่ 12 ตำบลพุเตย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ ครับ ประวัติการศึกษาวุฒิการศึกษาปริญญาตรีอุตสาหกรรมศาสตรบัณฑิต สาขา เทคโนโลยีโทรคมนาคม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิ วุฒิการศึกษา ปริญญาโทครุศาสตร์อุตสาหกรรมมหาบัณฑิต สาขาอิเล็กทรอนิกส์สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้า เจ้าคุณทหารลาดกระบัง ประวัติการทำงาน ภาระงานสอนปฏิบัติหน้าที่การสอนภาคเรียนที่ 2/2566 ภาระงานสอนปฏิบัติหน้าที่การสอนภาคเรียนที่ 1/2567 การปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายหน้าที่พิเศษ องค์ประกอบที่ 1 การประเมินประสิทธิภาพ และประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง 1.1 สร้างและหรือพัฒนาหลักสูตร ข้าพเจ้าดำเนินการวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 หลักสูตร สถานศึกษาสาระมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และสามารถแก้ปัญหาในการจัดการเรียนรู้ได้ และเพื่อจัดทำคำอธิบายรายวิชาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยให้ครอบคลุมเนื้อหาของหลักสูตร โดยดำเนินการจัดทำหลักสูตร รายวิชาตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย 1.2 การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการจัดทำและพัฒนาหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับคำอธิบายรายวิชาของสาระการเรียนรู้เหมาะสมกับผู้เรียนบริบทของสถานศึกษาและท้องถิ่นเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ทักษะคุณลักษณะประจำวิชาคุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร โดยมีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง และสร้างแรงบันดาลใจตามภาระงานสอนที่ได้รับมอบหมาย 1.3 การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยใช้รูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning ที่เน้นวิธีการปฏิบัติและมีความหลากหลายสอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัด และจุดประสงค์การเรียนรู้ในแผนการจัดการเรียนและส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพเรียนรู้และทำงานร่วมกัน โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่สามารถแก้ไขปัญหาในการจัดการเรียนรู้ทำให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเองและสร้างแรงบันดาลใจ 1.4 สร้างและหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อการเรียนการสอนโดยใช้โปรแกรมสร้างงานนำเสนอข้อมูล Microsoft PowerPoint และใช้แหล่งเรียนรู้ชีววิถีเพื่อใช้ประกอบการอธิบายเนื้อหาในการจัดการเรียนรู้สามารถแก้ไขปัญหาในการเรียนรู้ของผู้เรียนและทำให้ผู้เรียนมีทักษะการคิดและสามารถสร้างนวัตกรรมได้ 1.5 วัดและประเมินผลการเรียนรู้ ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาเครื่องมือเพื่อใช้ในการวัดและประเมินผลการเรียนรู้อย่างหลากหลายและครอบคลุมทั้งด้านพุทธิพิสัยหรือด้านความรู้ K ด้านทักษะพิสัยหรือด้านทักษะ P และด้านเจตพิสัยหรือด้านเจตคติ A โดยใช้แบบทดสอบก่อนเรียน แบบทดสอบหลังเรียน แบบประเมินผลการปฏิบัติกิจกรรมและแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์สอดคล้องกับสาระมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดหรือผลการเรียนรู้และจุดประสงค์การเรียนรู้ดำเนินการวัดปรับประเมินผลการเรียนรู้ตามสภาพจริง 1.6 ศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษาวิเคราะห์สังเคราะห์ปัญหาที่เกิดจากการจัดการเรียนการสอนการหรือการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยใช้ระบบวิธีการวิจัยเพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียนเพื่อแก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและนำผลการศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์มาใช้แก้ไขปัญหาหรือพัฒนาการจัดการเรียนรู้ 1.7 จัดบรรยากาศที่ส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมบรรยากาศในชั้นเรียนที่ส่งเสริม และเอื้อต่อการเรียนรู้สอดคล้องกับความแตกต่างผู้เรียนเป็นรายบุคคล สามารถแก้ไขปัญหาการเรียนรู้สร้างแรงบันดาลใจส่งเสริม และพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิดทักษะชีวิตทักษะการทำงานทักษะการเรียนรู้และนวัตกรรม 1.8 อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ข้าพเจ้าปลูกฝังค่านิยม และคุณลักษณะที่ดีเหมาะสมกับผู้เรียนให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยคำนึงถึงความแตกต่างของผู้เรียนเป็นรายบุคคล และสามารถแก้ไขปัญหาผู้เรียนได้ เพื่อให้ผู้เรียนมีค่านิยมที่ดีงาม และปลูกฝังความเป็นประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทอนงอเป็นประมุขตลอดจนการส่งเสริม และเป็นแบบอย่างให้ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับศาสนาที่ตนนับถือ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการส่งเสริม และสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ 2.1 จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้าพเจ้ามีการจัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชาให้เป็นปัจจุบัน เพื่อใช้ในการส่งเสริม และสนับสนุนการเรียนรู้และพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ในชั้นเรียนอาทิเช่นข้อมูลการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล การจัดทำระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนงานธุรการในห้องเรียนแบบปพทะเบียนแสดง ผลการเรียนอื่นๆ เป็นต้น 2.2 ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ข้าพเจ้าดำเนินการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนอย่างเป็นระบบโดยรวบรวมข้อมูลจากแบบบันทึกข้อมูลผู้เรียนรายบุคคลวิเคราะห์สังเคราะห์ข้อมูลของผู้เรียนเพื่อแบ่งออกกลุ่มของผู้เรียนประกอบด้วยกลุ่มไว้ใจเป็นกลุ่มที่ส่งเสริม กลุ่มห่วงใย และกลุ่มใกล้ชิดคือผู้เรียนที่ต้องกำกับดูแลพฤติกรรมอย่างใกล้ชิด 2.3 ปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆ ของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา โดยมีการวิเคราะห์หลักสูตร ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 โดยวิเคราะห์ตามตัวชี้วัด และมาตรฐานการเรียนรู้ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อีกทั้งยังเป็นหัวหน้างานอาคารสถานที่หัวหน้าหอนอนชายหัวหน้าหอนอน7ชิมพลีพิทักษ์และงานอื่นๆ ที่ผู้บังคับบัญชามอบหมาย 2.4 ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการ ข้าพเจ้าใช้หลักกัลยาณมิตร และมีมนุษยสัมพันธ์ ที่ดีประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองภาคีเครือข่าย และหรือสถานประกอบการเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา และพัฒนาผู้เรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่น ได้ทุกกลุ่มทุกเพศและทุกวัย องค์ประกอบที่ 3 ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 3.1 พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ข้าพเจ้ามีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้เทคโนโลยีดิจิทัล เพื่อการศึกษาสมรรถนะวิชาชีพครูและความรอบรู้ในเนื้อหาวิชาและวิธีการสอน และนำผลการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพมาใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่มีผลต่อคุณภาพผู้เรียน 3.2 มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้ามีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ทั้งในรูปแบบเครือข่ายทางวิชาการ หรือชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ 3.3 นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ข้าพเจ้าได้นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพมาใช้ ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้การพัฒนาคุณภาพผู้เรียนและการพัฒนานวัตกรรม เพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียนและเพื่อเป็นการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังได้ศึกษาความรู้เพิ่มเติม เพื่อให้ทันต่อเทคโนโลยี ในปัจจุบัน
ทั้งหมดทำความเคารพคุณครูสวัสดีค่ะคุณครู
นี้ครูจะมาสอนเรื่องสิ่งประดิษฐ์อย่างง่ายสิ่งประดิษฐ์อย่างง่ายเดี๋ยวให้เราลงมือปฏิบัติจริง เคยทำสิ่งประดิษฐ์อะไรบ้างไหมเรา
โอเค เอาสิ
ปลูกออมสินเคยทำปลูกออมสินใช่ไหมทำจากอะไร ไม้ไผ่โอ้โหอ๋อไม้ไผ่มาเจาะรูใช่ไหมแล้วก็หยอดเหรียญ ง่ายเชียร์เคยทำไหม
แค่ไม้ไผ่ไม่เคยเลยไม่เคย
ไม่เคยใช่ไหมเดี๋ยวนี้ครูจะให้ลองทำอันนี้จะเป็น นี่อะไรที่จะเป็นที่แขวนไว้ประดับห้องไว้ประดับต้นไม้ อันนี้ครูมีไม้ให้แล้วมีไม้ให้หมดแล้วจะให้เรา ลองใช้เครื่องมือเนี่ยมาเรียงกันเอาไม้มาเรียงกันแล้วก็ตะปูตอก ตะปูตัวเล็กตอกไม้ก็เรียงแบบนี้แบบนี้ ได้ไปแขวนตามจุดต่างๆได้ตามห้องต่างๆได้ โอเคเดี๋ยวมาเริ่มลงมือทำเลย ไปครูจะให้มาเรียงเป็นแบบนี้นะ แล้วข้างล่าง นะครับ เป็นสามเหลี่ยมระยะห่างก็คือ
เมตร
6 เซน6 เซน แล้วก็ดูบรรทัดเลยเสร็จแล้วเราก็ใช้ปากกานี่แหละติ๊ก ปากกาติ๊ก6 เซน เดี๋ยว ติ๊กดิติ๊กที่เลข6ได้ ทำมาเลข2
2
8
8
24
39
เสร็จแล้วเราเอาไม้เรียงตามที่เราติ๊กไว้ ตามที่เราติ๊กไว้เรียงไว้ นี่ก็เหมือนกันฝั่งนี้ใส่ตาม ฝั่งนี้มิกติ๊กไว้
30
24 32แล้วมา24 4
8
8ต่อไปละ2
2
เลข6
6อยู่ไหน 6
เลข
7
นี่
อ้าว
แล้วก็ไม้มาวางตามจุดที่เราติ๊ก มาวางแล้วเรียงตาม
มึงสิ
ทีละ วางเองเลยวางเองเลย วางเลย เอาทีละ วางตามจุด นี่ นะ ให้ตรง แล้วก็ อันนี้วางก่อนจุดนี้วางก่อน วางเรียงก่อน เราจะมาติ๊กต่อไป ต่อ โอเค เนี่ย นี่ก็ห่าง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว แล้วติ๊กไว้ ติ๊กขีดไว้ หลังจากที่เราตอกเสร็จแล้วใช่ไหมตอนนี้เราทำมาเนี่ยตอกครบหมดแล้วเนี่ย ตอก1 2 3 4 5 6ใช่ไหม
7 8 9 10 11
8 9 10 11 12 3 4 5 6 ครบแล้ว
7 8
ว่า
9
ตรงนี้ไม่ตรงกลางเราไม่ต้องตอกก็ได้เราไม่ตอกข้างก็อยู่แล้ว ตรงนี้เราไม่ตอกแล้วเป็นไงสวยไหม
สวย
สำเร็จแล้วไหมเนี่ย
โอเคค่ะ
โอเค เราไปกินหลังจากที่เราทำแล้วเป็นไงเหมือนไหม
ไป
คล้ายๆนะได้อยู่นะนี่เป็นผลงานของเราเองใช่ไหม เดี๋ยวไว้แขวน อะไรแขวนไว้นี่ แขวนเราก็แขวนอะไรก็ได้ แขวนแจกันดอกไม้แขวนอะไรต่างๆก็ได้
ไปกระเป๋า
นั่นแหละ โอเค นี่เราได้เรียนรู้ เกี่ยวกับการผลิต สิ่งของอย่างง่าย ง่ายไหม ง่ายนะเอาไปทำได้ ทำขายได้ด้วยนะเนี่ย สามารถทำขายได้ด้วย อ่ะโอเคเรียบร้อยแล้วอันนี้มีใครถามได้ไหม ไม่มีไม่มีบอกคำถามลบ
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่าน ผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอขอบพระคุณมากครับ